สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุดหลอนยามค่ำคืนกับผมดีเจเศร้า ช่วงเนี้ยสนับสนุนโดย แอล ดี Pet Bed เบาะนอนแมวดีไซน์น่ารักสุดนุ่มนิ่ม แมวตัวไหนได้เผลอนอนเป็นต้องหลับสบาย
เอาพี่เศร้าทำไมหลับไปอย่างนี้ล่ะ รายการยังไม่เริ่มเลย แย่จริงเชียว เอ้า มาต่อกันเลยฮะ ช่วงนี้สนับสนุนโดย แอล ดี Pet Bed เบาะนอนแมวนุ่มนุ่มนอนลง
อ้าวพี่เศร้าพี่ฟูนี่อะไรจ๊ะที่นอน แอล ดี เพชร
ยัง
นี่ก็ไหวไป เอาล่ะ เรามาจริงจังกันดีกว่าฮะ วันนี้สายแรกเป็นเรื่องของคุณสัญชัย สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
คุณสัญชัยเล่าไว้ว่าเป็นเรื่องสุดพิศวงที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน เรื่องมันเป็นยังไงฮะ
เมื่อคืนนี้พี่ๆนอนกันหมดแล้วที่ชั้นบน หนูนั่งดูการ์ตูนอยู่คนเดียวชั้นล่าง จู่ๆก็มีสถานการณ์น่าขนลุกมากๆเกิดขึ้น
นั่นก็คือ
หนูเห็นเหมือนผีผู้หญิงค่ะ ยืนอยู่นอกหน้าต่าง
เฮ้ย
น่ากลัวมากเลยจ้ะ แล้วไงต่อจ๊ะ หนูกลัวมาก เลยรีบมุดเข้าไปในเบาะนอน
แล้วไงต่อ
ไงต่อจ๊ะ แล้วหนูก็เผลอหลับจนเช้าเลยค่ะ
อ้าว
พอมุดออกมาก็เช้าแล้ว หลับเพลินเลย พอดีที่บ้านเพิ่งซื้อเบาะนอนมาใหม่ค่ะ แบรนด์ แอล ดี Pet Bed รุ่นหน้าแมว เบาะนุ่ม ผ้าขนนุ่มนิ่ม นอนสะดวกมุดสบายมากค่ะ
เฮ้ย แบรนด์ แอล ดี Pet Bed ก็แบรนด์เดียวกับผู้สนับสนุนของเราไงล่ะ เนี่ย ของฟูก็มีเบาะนอนหน้ากระต่าย นุ่มนิ่มน่ารักผ้าขนนุ่มฟู พื้นใต้เบาะก็มีกันลื่นด้วยนะ นอนสบายมากๆ
พอก่อนลุกขึ้นมาทำงานก่อน
โอ้โอฮะ
แล้วนอกจากเบาะที่ทั้งสองคนมีแล้วเนี่ย แอล ดี Pet Bed ยังมีเบาะโซฟาพรีเมียมรุ่นถอดซักได้ เบาะด้านในเป็นผ้าขนนุ่ม ด้านนอกเป็นหนังปั๊มลายสานตัดเย็บเนียบนิ่ง สวยหรูดูแพงมาก เหมาะกับแมวหล่อๆอย่างพี่เป็นที่สุด เป็นไง เท่ไปเลยเปล่า
เท่ไปเลยฮะ
เท่สุดๆเลยจ้ะ ดีไซน์แต่ละเบาะไม่เหมือนใครเลยจริงๆ ทั้งหน้ากระต่ายน่ารัก หน้าแมวมุ้งมิ้ง และเบาะพรีเมียมสำหรับพี่เศร้าสุดหล่อ
ใช่แล้วล่ะหยง ก็เพราะว่า แอล ดี Pet Bed เป็นโรงงานผลิตเบาะสัตว์เลี้ยงเจ้าใหญ่อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียว ทุกแบบทางบริษัทออกแบบเอง แปลกใหม่ไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน วัสดุตัดเย็บก็ดีดี เนียนกริบจากช่างมืออาชีพ ที่สำคัญราคาไม่สูงเพราะโรงงานมาเอง คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน confirm
ว้าวแอล
ว้าว
ดี Pet Bed เบื้องหลังผลงานเบาะนอนสัตว์เลี้ยงคุณภาพดีตาม pet shop ทั้งในและต่างประเทศ มีจำหน่ายทั้งขายปลีกและขายส่ง ส่งได้ทั่วประเทศและต่างประเทศ
ว้าว สุดยอด
โอ้ย
เออ ว่าแต่อยากรู้จังเลยนะว่าถ้าผีมาจริงแล้วสัญชัยหลับใส่แบบนั้นน่ะ เขาจะทำยังไงต่อ
โอ้นั่นน่ะสิ